พาพี่น้องออกมาหน้ายามมื้อเช้าจ้า สวัสดีค่ะ มาชมวิถีชาวนาเด้อจ้า เกี่ยวข้าวแล้วแล้วกะบ่แล้วเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องดูแลพื้นที่ ดูแลดินเนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ การดูแลดินของเฮาก็คือ นี่จ้า เมื่อไถกลบเฟียงแล้วแล้วนี่ กลบฟางแล้ว แสดงว่าเรา โอ้ สุดยอดอยู่ตัวนี้ เราลอยเอารถ บอกหมู่เอารถมาไถให้แล้ว ข้อยมีหน้าที่จะต้องเตรียมเงินไว้ให้ค่ารถไถนาตัวนี้แหม พี่น้อง เราไถแล้วละตัวนั้น เรียบร้อยแล้ว โอ้ ไถกลบเฟียง ไถกลบฟางเรียบร้อยแล้วจ้านี่ นี่ คือการดูแลดินของเฮาล่ะค่ะ นี่ นี่ ไถเรียบร้อยแล้ว เรามาไถแต่มื้อเหิงนี่ ไถแล้วเด้อจ้านี่ ไถแล้วแล้ว บัดทีนี้เราก็สิเอาปูนขาวมาใส่ค่ะ หม่องที่มันเป็นดินเค็มเนาะจ้า ดินเค็ม ดินเค็ม โอ้ สะเดากำลังออกดอก แม่นบ่พ่อใหญ่ ออกดอกไป
หยัง
ไอ้ดอกผักกะเดา โอ้ มันกำลังเป็นจอน้อยๆ อยู่ นี่ค่ะนี่ ปูนขาว ปูนขาว เอาปูนขาวมาใส่ดิน เพิ่นกำลังแกะอยู่ กำลังแกะปูน เจ้าสิใส่กระสอบอยู่บ่ กระสอบไว้ใส่อยู่บ่ ยังแต่สิมาทำความสะอาดคูสาเพิ่นต้น คูสาหกจ้ะ หก หกหลาย เฮ็ดข้าวบ่งาม แต่ว่าหญ้างามงาม นาขี้เอียด เพิ่นเอิ้นนาขี้เอียด นาดินเค็ม พี่น้องเบิ่งพุ้น นี่บ่มีหญ้าเกิดนี่ แสดงว่าเป็นดินเค็ม เป็นเอียดเด้นี่พี่น้องนี่ นี่ เวลานั้นเขาเจ้าก็มาเอาอันหน้าเทิงสิเป็นขาวๆ ขึ้นมาเป็นเกลือ คล้ายๆ เกลือ เพิ่นก็จะเอาไปต้มพี่น้องนี่ นี่จ้ะ นี่ นี่ เบิ่งคักๆ นี่ เป็นซอ เป็นซอขึ้นมานี่คือเป็นดินเค็ม ดินเค็มที่สามารถเอาไปต้มเกลือได้ เอาไปเฮ็ดน้ำยัด ยัด ยัด ยัดแล้วก็เป็นน้ำใสๆ ออกมาแล้วก็เอาไปต้ม ต้มแห้งลงก็เป็นเกลือจ้ะ เกลือใส่กินใส่แกงเฮานี่แหละ นี่ เบิ่งลาวหว่านปูนขาวใส่ดินค่ะ หว่านปูนขาวใส่ดิน พี่น้อง หว่านทวนๆ อันผ้าปิดจมูกก็บ่ใส่ อย่าหว่านให้มันไงมาหาเจ้าของเลยแม่ล่ะพ่อใหญ่ เออ เจ้าต้องถอยหลังออกมาทางพี้ โอ้ย ไงใส่เจ้าของเบิด นี่จ้ะ ก็คือการปรับปรุงดิน ดินมันเค็ม ดินเค็มข้าวบ่เกิด ข้าวเป็นโรค เพิ่นว่าเอา ถ้าดินเค็มเอาปูนขาวนี่แหละจ้ะมาใส่ พอเราใส่ปูนขาวแล้ว เราก็สิแก่ขี้ไก่มาใส่บาดนี้พี่น้อง บำรุงใหม่ เพราะว่านาคลองนี่บ่ได้บำรุงจักเทื่อ บ่ได้บำรุง ดินก็บ่งาม กบต่อเฟียงเรียบร้อยแล้ว ขาดทุนหรือว่าได้กำไร ก็ต้องเฮ็ดคือเก่าแหละจ้ะ เพราะว่าเฮามีนาเฮ็ดเนาะ ถึงเวลาเฮ็ดก็ต้องได้เฮ็ดคือเก่า ก่อนจะเฮ็ดก็ต้องเตรียมไว้แต่ตอนนี้แหละจ้ะ เตรียมดินไว้ มาเฮ็ดก็มาเฮ็ดยามมื้อเช้าเนาะจ้ะ มาแต่เช้าตอนที่ตะเว็นบ่ทันได้ขึ้น นี่ ตะเว็นมื้อนี้เป็นครึมๆ จ้ะ เป็นครึมๆ เป็นครึมๆ อากาศ ฟ้าบ่เปิดมื้อนี้ เป็นฟ้าบ่เปิด ฟ้าเป็นครึมๆ ไถแล้วจั่งมาใส่เด้อจ้ะ ปูนขาวนี่ได้มาแต่ไสเนาะ ปูนขาว ทางรัฐเพิ่นแจกจ้ะ เพิ่นแจก เพิ่นให้ไปเอา ไปเอามาไว้แต่ปีกายนี่ล่ะ ปีที่แล้วนะ ปีนี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าเป็นต้นปี อันหว่านปีที่แล้วบ่ทัน เพราะว่าเฮาหว่านข้าวก่อนปีที่แล้วนะ ไปเอาปูนมาทีหลัง เอาปูนมาทีหลัง บัดนี้ บัดทีนี้เอาปูนมาก็เลยเอามาเอาผ้ายางคลุมไว้ บ่ให้ถูกอากาศค่ะ บ่ให้อากาศเข้า ปีนี้ก็เลยได้ฟ้าวเอามาหว่านแต่หัวปีเนาะจ้ะ มาหว่านแต่หัวปี ทางรัฐเพิ่นแจกมา เพิ่นให้ไปเอา พากันไปเอาคนละ เพิ่นให้คนละ 20 ถุงจ้ะ คนละ 20 ถุง สำนักงานปรับปรุงดินจ้ะ เพิ่นให้ ก็มาหว่าน ไถแล้วจ้ะ ไถแล้วจั่งหว่าน ถ้าฝนตกมามันก็สิซึมลงนี่เนาะ มันจะบ่ไหลไปไส เพราะว่านานี่ก็เป็นนาโนนจักหน่อยจ้ะ มีรอแต่น้ำฝนเด้ค่ะ นานี่ นาจุดนี้รอแต่น้ำฝนอย่างเดียว ถ้าฝนบ่ตกก็บ่มีน้ำจ้ะ ถ้าฝนบ่ตกก็บ่มีน้ำ โนนคัก บ่มีหม่องน้ำไหลมาดอก รอแต่น้ำฟ้าอย่างเดียว รอแต่น้ำฟ้าอย่างเดียว บ่มีคลองชลประทานผ่านจ้ะ รอแต่ฟ้าสิอีโตน ถ้าฟ้าอีโตนเพิ่นตกลงมาก็จั่งมีน้ำเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้ามีน้ำแล้ว คันแทนี่ คันแททางนี้นี่ บ่ได้เลาะดูเด้จ้ะ บ่ขาด บ่มีขาด ปิดแล้วก็ คันมีน้ำก็ปิดแล้วก็ปิดอยู่นี่ล่ะ เฮ็ดแล้วก็หาแต่เงินซื้อปุ๋ยมาใส่จ้ะ หาแต่เงินซื้อปุ๋ยมาใส่ เอาขึ้นมาเอาแล้ว แล้วไปสอบหนึ่ง สอบหนึ่งหรือสองสอบ เดี๋ยวสิได้ไปเปิดสอบไว้ถ่าลาว ถ้าเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่ได้เอาขากล้องมานำพี่น้อง ลืม ฟ้าวแล่นนำก้นลาว บ่ได้เอาขากล้องมานำ เหลือบ่หลายดอกจ้านา ปีนี้สิสบายขึ้นหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเฮ็ดน้อยลงกว่าเก่าค่ะ เฮ็ดน้อยลงกว่าเก่า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้ะ ขอจบแค่นี้ ถ้าใครมารับชมก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง คันผู้เฮ็ดคลิปก็ขอให้คลิปปังๆ เด้อจ้ะ ให้คลิปปังๆ ให้คลิปปังๆ แตกแสนแตกล้านเด้อพี่น้องจ้ะ ถ้าไผเข้ามาเบิ่งซอยกันเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ